มาดูกันนะครับก่อนจะตัดสินใจซื้อนะฮะ ในเครื่องเบนซินนะครับ สองจุดห้า สปอร์ตและ สองจุดห้า พรีเมียมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า รุ่นไหนแตกต่างกันอย่างไรนะครับว่าในส่วนของในส่วนของราคาแต่ละรุ่นนะครับราคารุ่น สองจุดห้า สปอร์ตและราคา สองจุดห้า พรีเมียมเครื่องเบนซินนะครับว่าท่านจะได้รับอะไรจากในรุ่นนี้นะครับก่อนตัดสินใจซื้อนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนว่า ในส่วนของเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า รุ่นเดียวกันแต่ แยกคลาสออกไปเป็นสปอร์ตและพรีเมียมนะครับว่าท่านจะตัดสินใจ ดูในส่วนของตัวไหนนะครับมาดูอุปกรณ์และออปชันที่ท่านจะได้นะครับ แตกต่างกันอย่างไรว่าท่านได้อะไรบ้างนะครับจากรุ่นนี้นะฮะ ในส่วนของตัว สองจุดห้า สปอร์ตและ สองจุดห้า พรีเมียมนะครับ สองจุดห้า สปอร์ตนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และ สองจุด ห้า พรีเมียมนะครับก็อยู่ที่ราคา หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะฮะส่วนในส่วนของออปชันนะครับที่แตกต่างกันนะครับคือล้อนะครับอัลลอยขอบ สิบเจ็ด อยู่ในรุ่น สองจุดห้า สปอร์ตนะครับส่วน ตัว สองจุดห้า สปอร์ตพรีเมียมนะครับท่านจะได้ ล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นะครับแล้วก็มีหลังคามูนรูฟด้วยนะครับอันนี้สองอย่างแล้วนะครับที่แตกต่างกันนะครับมาดูในส่วนของ ออปชันต่างๆนะครับเอาแบบชัดๆเลยนะครับว่าตัว สองจุดห้า พรีเมียมนะครับจะมีปุ่มปรับไฟฟ้าเบาะผู้โดยสารและ ด้านหน้าข้างพนักพิงนะครับอันนี้ในส่วนของ ตัวพรีเมียมนะครับ สองจุดห้า เบนซินนะครับมาดูอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างนะครับก็คือเป็นระบบควบคุม เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะครับคือ Paddle Shift นั่นเองนะครับอีกตัวหนึ่งนะฮะ มีระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งของผู้ขับขี่และ กระจกมองข้างด้วยนะครับสำหรับผู้ขับขี่นะครับสมมุติว่าท่านขับขี่สองท่านนะครับในครอบครัวหนึ่งนะครับคนหนึ่งอาจจะเป็นภรรยาชอบขับขี่ที่อีกตำแหน่งหนึ่งก็สามารถบันทึกไว้อีกหนึ่งตำแหน่ง สมมุติว่าตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็สามีนะครับมานั่งก็สามารถบันทึกได้ตำแหน่งที่สองนะครับใครขึ้นไปขับในตำแหน่งไหนก็กด โหมดไปที่ตำแหน่งนั้นระบบ ทั้งเบาะ จะเคลื่อนมานะครับปรับให้เข้ากับสรีระร่างกายของผู้ขับขี่นั่นเองนะครับ มาอีกในระบบหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นระบบ Eco Drive นะครับ Normal Drive นะครับ Sport Drive นะครับก็คือตัวนี้จะสามารถเลือกได้ทั้งสามโหมดนะครับในส่วนของ สองจุดห้า พรีเมียมนั่นเองนะฮะอีกระบบหนึ่งนะครับก็คือระบบเซ็นเซอร์ อัจฉริยะนะครับในรุ่นพรีเมียม สองจุดห้า พรีเมียมนั่นเองนะครับที่มีนะฮะแล้วก็ระบบช่วยเบรก ขณะถอยนะครับในส่วนของ สองจุดห้า พรีเมียมนะครับ โอ้แตกต่างกันอีกเยอะนะครับในระบบ ปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ตัวนี้ในรุ่นพรีเมียมก็ มีเช่นกันนะครับ ระบบความปลอดภัยก่อนการชน นี่คือ สองจุดห้า พรีเมียมมีให้ท่านนะครับ เป็นอีกหนึ่งระบบก็คือเป็นระบบ เมื่อออกนอกเลน พร้อมระบบหน่วงพวงมาลัยนะครับให้ความปลอดภัยเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับ และอีกระบบหนึ่งครับจะเป็นระบบ ช่วยควบคุม รถ ให้อยู่ในกลางเลนนะครับเสริมระบบช่วยควบควบคุมรถให้อยู่กลางเลนอีกด้วยนะฮะ อีกระบบนะครับจะเป็นระบบช่วยเตือนเมื่อเมื่อยล้าขณะขับขี่นะครับนี่คือเป็นระบบของ สองจุดห้า เบนซิน พรีเมียมนะครับเปรียบเทียบระหว่างพรีเมียมกับตัวสปอร์ตนะครับว่าท่านได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกสองรุ่นนะครับพร้อมกับ ไปดูเงื่อนไขการดาวน์นะครับโปรโมชั่นต่างๆและระยะรับประกันนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเราไปพบกับ สองจุดห้า ไฮบริดกันนั่นเองนะครับมีสองรุ่นนะครับเป็นไฮบริดพรีเมียมและไฮบริดพรีเมียม Luxury นะครับว่าสองรุ่นนี้แตกต่างกันยังไงนะครับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ พักสักครู่เดียวครับเดี๋ยวไปพบกันอีกช่วงหนึ่งครับ